สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการกฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง กรรมของเขา ครั้งเมื่อข้าพเจ้ายังอยู่ในวัยเด็กได้ยินได้ฟังผู้ใหญ่พูดกันเสมอๆถึงคำว่ากรรม เช่นสมัยก่อนเมื่อทราบว่าคนที่รู้จักชอบพอกันเป็นฝีในท้องหรือเป็นวัณโรคผู้ใหญ่มักจะพูดขึ้นว่า กรรมของเขา หรือพวกลูกหลานไปติดสิ่งเสพติดต่างๆจนเสียผู้เสียคนผู้ใหญ่ก็มักจะพูดขึ้นว่า กรรมของมัน ถ้ามีลูกหลานไปทำความผิดมีผู้มาบอกญาติผู้ใหญ่มักจะโวยวายโทษว่า กรรมแล้วกรรมแล้ว และได้ยินเรื่องของกรรมนี้เสมอตลอดมาจนชินหู ทำให้ข้าพเจ้ารู้จักคำว่ากรรม เป็นเรื่องที่ชั่วร้ายเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เมื่อพูดถึงคำว่ากรรม คนส่วนมากมักจะเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นเสนียดจันไรเป็นของชั่วช้ามีแต่โทษไม่มีอะไรให้คุณ คิดว่าทั้งในอดีตและปัจจุบันนี้มีผู้ที่เข้าใจว่าชั่วร้ายยังมีไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะมีอะไรไม่ดีขึ้นมาก็มักจะโทษกรรม แต่เมื่อข้าพเจ้าได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟัง และได้พิจารณาหาเหตุผล มีความรู้สึกว่า กรรมนั้นเป็นคำกลางๆเพราะหมายถึงการกระทำหรือการทำ ไม่ใช่เป็นคำชั่วร้ายอย่างที่เข้าใจกัน นอกจากจะมีคำนำหน้าหรือพ่วงหลังอย่างเช่นว่า ผู้สร้างความดีมีจิตใจเมตตาปราณีทำบุญให้ทาน ปฏิบัติตนอยู่ในศีลห้าก็เรียกว่ากุศลกรรม หมายถึงผู้สร้างความดีเป็นบารมีนั่นเอง หากผู้สร้างความชั่วเช่นฆ่าสัตว์หรือฆ่าตัวเองก็ดีหรือเป็นโจรผู้ร้ายลักขโมย หรือชอบเป็นชู้กับเมียชาวบ้านผู้อื่นที่เจ้าของหวงเจ้าของรักหรือผู้จาส่อเสียดยุยงในเรื่องไม่จริงให้คนแตกแยกสามัคคีเกิดความเสียหาย หรือเมาสุราอาละวาดก่อกวนให้สังคมเดือดร้อน สิ่งเหล่านี้ผิดในศีลห้าข้อ เป็นการผิดในศีลธรรมก็เรียกว่าอกุศลกรรม ฉะนั้นเราได้พิจารณาคำว่ากรรมก็หมายถึงเพียงการกระทำหรือทำหากเราทำความดีก็เรียกว่ากรรมดี หากเราทำความชั่วก็เรียกได้ว่ากรรมชั่ว เพียงตัวอย่างนี้ก็จะเห็นได้ว่าคำว่ากรรมนั้นมีความหมายว่าทำหรือกระทำเป็นคำกลางๆที่ผสมกับความดีหรือความชั่วได้ทั้งสองอย่าง ไม่ได้หมายถึงความชั่วดังที่ข้าพเจ้าเคยคิดตั้งแต่เริ่มต้นเดิมที เมื่อได้คิดพิจารณาให้ลึกซึ้งลงไปอีก ก็คิดว่าคำว่ากรรมนั้น จะมาใช้แทนคำว่าทำหรือกระทำก็ไม่ได้เพราะคำว่ากรรมนั้นเป็นการกระทำที่หนักคล้ายกับว่ากรรมนี้เป็นคำที่ผู้ใดได้สร้างกรรมดีหรือกรรมชั่วขึ้นมาแล้ว ผลก็จะตามสนองในไม่ช้าก็เร็ว ไม่มีใครหนีพ้น ฉะนั้นกรรมนี้จึงใช้แต่บางกรณีเท่านั้น เป็นความรู้สึกในเรื่องของกรรมเช่นนี้จะผิดหรือถูกนั้น ข้าพเจ้าต้องขออภัยด้วยถ้าหากว่าไม่ตรงกับความรู้สึกของท่านผู้ใดในเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว ข้าพเจ้าได้ประสบด้วยตัวตนเองมาแล้ว และประสบกับผู้อื่นที่เชื่อถือได้ได้เคยเล่าสู่ให้ท่านหลายๆคนได้ฟังกัน ข้าพเจ้าจึงขอรวมทั้งกรรมดีและกรรมชั่วไว้ในที่นี้เพื่อท่านจะได้ใช้ปัญญาพิจารณาดูเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคนี้แล้ว บ่ายวันหนึ่งข้าพเจ้านั่งเขียนหนังสือเพลินอยู่ที่ห้องทำงาน บังเอิญยังไม่กลับบ้านตามปกติข้าพเจ้ากลับบ้านตอนบ่ายๆเมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็มองเห็นท่านผู้หนึ่งเดินเข้ามาในที่ทำงานแล้วก็เดินตรงเข้ามาหาข้าพเจ้า เมื่อเห็นหน้ากัน กรับคล้ายครับคลาว่าเคยรู้จักกันมาก่อน เมื่อข้าพเจ้าได้เชิญให้นั่งเรียบร้อยท่านผู้นั้นเห็นข้าพเจ้างงๆอยู่ จึงถามขึ้นว่าจำผมได้ไหมครับข้าพเจ้าตอบอ้อมแอมไปว่าจำได้แต่นึกชื่อไม่ออกท่านผู้นั้นก็หัวเราะและพูดขึ้นว่าผมชื่อเอ่ยยังไงล่ะจำได้ไหม ข้าพเจ้าก็ตะลึงขึ้นมาทันทีแล้วพูดออกมาลอยๆว่าโอ้คุณจริงหรือ ข้าพเจ้าพูดด้วยความไม่แน่ใจเพราะชื่อนี้กับข้าพเจ้าคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กๆและเราเคยร่วมโรงเรียนเดียวกันมาครั้งหลังท่านผู้นี้นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลข้าพเจ้าไปเยี่ยมหลายครั้งเห็นมีอาการหอบรูปร่างผอมแก้มตอบอาหารกินไม่ได้ต้องให้น้ำเกลือมาตลอดต่อมาครั้งหลังนี้ก็เห็นอาการหอบหนักหอบถี่ขึ้น ต้องใช้ออกซิเจนช่วยหายใจ ข้าพเจ้าเห็นแล้วก็เศร้าใจ หมอเห็นว่าถ้าปล่อยให้คนมาเยี่ยมไข้กันมากคนนั้น ย่อมจะทำให้คนไข้ขาดการพักผ่อน อาการอาจจะทรุดหนักลงได้เพราะต้องพูดต้องตอบคำถามทั้งที่ร่างกายอ่อนเพลียต้องการพักผ่อน คนเยี่ยมส่วนมากไม่ได้นึกถึงในข้อนี้เมื่อทราบว่าหมอห้ามเยี่ยมก็คิดว่าอาการไม่น้อยเมื่อข้าพเจ้าไปเยี่ยมก็เห็นอาการครั้งหลังก่อนหมอห้ามเยี่ยมก็เห็นอาการหนักอย่างน่าเศร้าใจ แม้ข้าพเจ้าไม่ได้เยี่ยมแต่จิตใจก็ระลึกถึง ภาวนาอยากให้หายเพราะเพื่อนรุ่นเก่าๆนับวันจะน้อยลงเต็มทีบัดนี้มีท่านผู้หนึ่งมีสภาพที่ปกติแข็งแรงไม่ผอมแห้งตรงกันข้ามกับเพื่อนที่ข้าพเจ้าเคยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลในครั้งหลัง ซึ่งยังเข้าใจว่านอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงงงเพราะไม่ได้นึกไม่ได้ฝันว่าจะได้พบจึงคิดข้ามเลยไปไม่ได้ แต่เมื่อได้ทราบว่าท่านได้หายป่วยเป็นปกติแล้ว ก็มีความปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเข้าใจกันดีแล้วท่านผู้นั้นก็หัวเราะและพูดว่า ผมอยากจะมาเล่าเหตุการณ์ที่ผมป่วยเป็นเรื่องพิสดารให้คุณได้ฟัง ตอนที่อยู่โรงพยาบาลนั้นเมื่อคุณไปเยี่ยม เป็นเวลาที่ผมอาการหนักมากมีแต่ทรงกับทรุดผมต้องนั่งหลังโกง อ้าปากหอบจะนอนก็ไม่ได้แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกต้องนั่งทรมานเอามือสองข้างกดยันทางไว้ข้างหน้านั่งหลังงอเป็นกุ้งหอบหักหักหักพงกหัวขึ้นลงขณะที่หายใจเข้าออกน้ำมูกน้ำลายไหลออกมาจากปากจมูก เหนื่อยแทบจะขาดใจทำให้ผมนึกถึงตัวว่าบาปกรรมอันใดที่ผมได้ทำไว้นะ จึงต้องได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเช่นนี้ ผมไม่เคยได้สร้างกรรมชั่วอะไรไว้เลย เมื่อเห็นสภาพตัวเองเวลานั้นผมหมดอะไรในชีวิต นึกอิจฉาคนที่ไม่ป่วยไข้กินอะไรก็กินได้ ไปเที่ยวไหนก็เที่ยวได้ส่วนผมต้องทรมานอยู่ในโรงพยาบาล กินก็กินไม่ได้ ไปก็ไปไม่ได้เป็นแรมปีทรมานทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ แต่แล้วเห็นจะหมดเวรทำให้ผมเกิดระลึกถึงสุนัขตัวหนึ่งได้ เวลานี้ผมมีสภาพเหมือนสุนัขตัวนั้น ผมมีสุนัขตัวหนึ่งเรียกชื่อมันว่าไอ้หมีมันเป็นหมาดำปลอดตลอดทั้งลิ้นก็ดำมันเคยตบงูเล่นได้ไม่กลัว ความจริงผมก็รักไอ้หมีมากมันประจบก็เก่งเราอยู่สวนก็จำเป็นต้องมีหมาดุดุเพื่อไว้เฝ้าสวนและเฝ้าผลไม้ในสวนของเรา ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเป็นฤดูทุเรียนและส้ม ตอนเย็น เราจึงตัดทุเรียนส้มและผลไม้อื่นที่มีอยู่ในสวนไว้ในบ้าน ตอนเช้ามืดก็จะมีคนมาขนไปใส่รถนำไปขายเชิงสะพานเหล็กริมคลองมหาพฤฒาราม มีคนมารับเอาไปเป็นประจำทุกเช้า แต่เช้าวันหนึ่งคนที่มากำลังก้มลงหยิบตะกร้าใส่ผลไม้ เจ้าหมีเกิดคึกคะนองอย่างไรไม่รู้มันกระโดดเข้าไปกัดหัวไหล่ทั้งที่ผู้นั้นเคยมาเอาของยกขึ้นรถเป็นประจำทุกเช้า ทำให้ผมโมโหโกรธมากที่มันไม่รู้จักจำคนไปกัดเขาไม่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างเลยผมเลยจับปลอกคอ ลากตัวมันลงมาที่คลองข้างสวนจับหัวมันกดลงไปใต้น้ำสักพักหนึ่งทำโทษเพื่อให้มันรู้จะได้เข็ดทีหลังจะได้ไม่ไปกัดคนที่เข้ามาในบ้านเพื่อนำผลไม้ขึ้นรถไปขายผมทำเพื่อสั่งสอนให้มันรู้เท่านั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะลงโทษมันรุนแรงเกินไปหรอก มันพยายามดิ้นรนทุรนทุรายตะเกียกตะกายหนีพักหนึ่งผมก็ดึงหัวมันขึ้นพ้นน้ำปล่อยมันลงที่พื้นดินเห็นมันอ้าปากหอบซี่โครงบานพองขึ้นยุบลงมันยังอุตส่าห์นั่งทางขาหัวสั่น น้ำลายไหลทางจมูกย้อยลงบนพื้นดินเหลือบตาขึ้นมองดูผมผมเห็นแล้วผมก็นึกสงสารขึ้นมาคิดว่าเราไม่ควรมือหนักกดน้ำมันนานเกินไปจนมีอาการเช่นนี้ ถ้าช้ามันคงขาดใจตายไปแล้วคิดว่ามันนั่งทางขาหอบได้มันคงไม่ตายไม่ช้ามันคงหาย แล้วผมก็ไปทำงานอื่นไม่อยากเห็นสภาพที่น่าสงสาร ให้เวลามันพักผ่อนเท่านั้นก็จะช่วยให้มันหายเป็นปกติได้ ตอนเย็นผมกลับไปดูมันในสวนอีกคราวนี้มันหายจริงๆมันหายไปทั้งตัวไม่รู้ว่าไอ้หมีมันหายแล้ว มันหนีไปไหนค้นหาเท่าไหร่ก็ไม่เห็น พยายามตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นบัดนี้นับสิบสิบปีผ่านมาแล้ว มาคราวนี้ผมเป็นหอบพิจารณาดูตัวเองแล้วมีสภาพเหมือนไอ้หมีหมาของผมที่ถูกกดน้ำเมื่อดึงหัวขึ้นมาพ้นน้ำกิริยาท่าทางเหมือน ผิดแต่ว่าผมเป็นคนมันเป็นหมาผมก็นึกได้ว่ากรรมชั่วที่ทำกับไอ้หมีได้ตอบสนองผมเสียแล้ว ผมนั่งยันมือสองข้างหอบน้ำมูกน้ำตาไหล มันเป็นท่าทางของไอ้หมีตอนมันเหลือกตามองดูผมเหมือนมันจะแก้แค้น ผมจึงแน่ใจว่าอกุศลกรรมที่ทำกับไอ้หมีแน่ ไม่มีข้อสงสัยใดๆผมจึงได้ตั้งสติตั้งใจทั้งกำลังป่วยหนักๆอยู่อธิษฐานในใจว่า ไอ้หมีเอ๋ยถ้าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ข้าขอโทษที่ทำกับเจ้ารุนแรงกับเองครั้งนั้น โดยไม่ได้มีเจตนาอย่าจองเวรจองกรรมกับข้าเลยถ้าเองตายไปแล้วข้าก็ขอทำบุญสร้างกุศลอุทิศไปให้เอง ขอให้มีความสุขสัญชาติของเองก็เป็นที่รู้กันดีว่ามีความกตัญญู จงอย่าก่อเวรจองเวรเลยข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำกับเองรุนแรงถึงเพียงนั้นถ้าเองยังไม่ตายมีชีวิตอยู่แห่งใด ก็ขอจงอโหสิกรรมให้ข้าด้วยเถิดขออย่าให้โรคนี้มันทรมานข้าต่อไปเลยข้าขอรับผิดชอบและขอขมาต่อเองด้วย อธิษฐานจิตเท่านี้ผมนึกได้ในเวลานั้นแล้วผมก็แผ่ส่วนกุศลแผ่เมตตาให้ว่าบุญกุศลใดที่ผมได้สร้างไว้ขออุทิศส่วนบุญกุศลนั้นให้ไอ้หมีหมาที่ผมเลี้ยงแต่ก่อนจงมารับบุญกุศลในบัดนี้ด้วย ต่อมาอาการของผมก็ค่อยทุเลาขึ้น นับว่ามหัศจรรย์ยิ่งนัก มันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน นับแต่วันที่ผมได้อธิษฐานจิตแผ่ส่วนกุศล แผ่เมตตาจิตถึงเจ้าหมี ต่อมาอาการของผมก็ดีขึ้นตามลำดับผมไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน เมื่อผมหายจึงได้ทำบุญแผ่ส่วนกุศลไปให้อีกและจึงได้มาหาคุณนี่แหละทำให้คุณนั้นงงและก็แปลกใจคงไม่นึกว่าจะเป็นผม ข้าพเจ้าได้ฟังเรื่องแปลกๆก็อดคิดไม่ได้ว่านี่คือผลแห่งกรรม แต่เป็นอกุศลกรรม จึงเกิดผลร้ายตามสนองข้าพเจ้าได้เขียนขึ้นตามคำบอกเล่าที่ได้สนทนามาแล้ว บัดนี้ท่านผู้นี้ได้หายจากอาการไข้ที่ทนทุกข์ทรมานมานาน แล้วก็ได้มานั่งเล่าเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดให้ข้าพเจ้าได้ฟัง รู้ว่าท่านผู้นี้เคยสร้างกุศลไว้มากเท่าที่ข้าพเจ้าทราบมีไม่น้อยเลยทีเดียว และที่ข้าพเจ้าไม่ทราบก็มีอีกมากมายบริจาคเป็นทุนให้ทางโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน และสมทบเงินสร้างโรงเรียน บริจาคเงินบำรุงโรงพยาบาลเป็นต้น นับว่าเป็นกรรมดี ทราบว่านอกจากนั้นก็ยังเป็นหมอดูหรือผูกดวงทำนายโชคชะตาอย่างแม่นยำโดยไม่ต้องการค่าตอบแทน เมื่อครั้งได้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนั้น ก็ยังมีผู้สนใจไปเยี่ยมเยี่ยมมองมอง คอยหาโอกาสที่จะขอให้ท่านได้ดูโชคชะตาทั้งที่หมอห้ามเยี่ยม บัดนี้ได้หายจากอาการป่วยอย่างอภินิหารยิ่ง เมื่อได้พูดถึงอกุศลกรรมแล้วแม้ว่าจะเป็นการกระทำโดยไม่ได้ตั้งใจก็ตาม แต่ผลก็ได้รับทันในชาตินี้ ถ้าจะนับว่าเป็นกรรมชั่วเห็นผลช้า ที่เบาจึงให้ผลเร็ว หากว่าเป็นกรรมชั่วที่หนักก็คือจะเห็นผลช้า คราวนี้เรามาพิจารณาดูผลแห่งกรรมดีกันบ้างเพราะบังเอิญมีคนคนหนึ่งได้นำเอาบันทึกมาให้ข้าพเจ้าบอกว่ามีผู้บันทึกฝากมาจากต่างจังหวัด ข้าพเจ้าก็ได้นำบันทึกฉบับนั้นมาพิจารณาเห็นว่าเป็นเรื่องกรรมดีคู่กับเรื่องกรรมชั่ว จึงได้นำเรื่องนั้นมาพิจารณาด้วยปัญญาว่าสิ่งลี้ลับที่ตอบสนองนั้นมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วดังที่มีผู้บันทึกไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ผมได้ขึ้นไปหาคุณแม่ที่ต่างจังหวัดเวลานั้นท่านรับราชการเป็นครูใหญ่อยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดทางภาคเหนือซึ่งมีคำสั่งเป็นทางการให้ย้ายเข้าประจำกระทรวงศึกษาธิการ ผมจึงขึ้นไปเพื่อช่วยคุณแม่จัดของใช้เครื่องใช้ประจำบ้านของคุณแม่มีไม่น้อย จึงบรรจุเข้าหีบห่อเตรียมจัดส่งเข้ากรุงเทพ ตามปกติผมเป็นผู้ที่มีนิสัยชินที่ต้องหาขนมหวานกินตอนกลางคืน เพราะผมอยู่ที่ต่างจังหวัดกลางคืนก่อนนอนต้องหาขนมหวานกินจนเคยตัวเสียแล้ว คืนนั้นประมาณสองทุ่มผมเตรียมตัวจะออกจากบ้านไปตลาดเพื่อซื้อขนมกินตามนิสัยที่เคย ผมติดไฟฉายไปด้วยคืนนั้นเป็นคืนข้างขึ้นอ่อนๆทางก็ไม่สู้จะมืดนักพอแลเห็นสิ่งหยาบๆได้ไกลๆเมื่อผมลงจากบ้านพอเดินมาถึงประตูนอกจะเปิดออกไปถนนผมกำลังจะเอื้อมมือไปถอดกลอนไม้ก่อนที่มือจะถึงทันใดนั้นหูก็ได้ยินเสียงกระซิบเตือนว่าหยุดก่อนอย่าเปิดระวังงู ทำให้ผมสะดุ้งชะงักมือที่กำลังจะเอื้อมไปถอดกลอนประตูออกรีบหดมือทันที ผมได้ยินอย่างชัดถ้อยชัดคำ เป็นเสียงประหลาดเมื่อได้ยินเช่นนั้นผมก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวรีบหยิบไฟฉายเปิดส่องดูที่กลอนประตูซึ่งเป็นกลอนประตูแบบโบราณไม้ใช้ไม้เป็นสลักแบนๆเมื่อไฟส่องไปก็มองเห็นดวงตาทั้งคู่แวววาวเมื่อแสงไฟฉายผมก็ตื่นเต้นตกใจสีงูกับสีไม้เก่าๆมันกลืนกันแทบจะเป็นสีเดียวกัน หากช้านิดเดียวเอามือไปถอดกลอนผมต้องถูกงูกัดฉกที่มือแน่นอนไม่มีปัญหา โลกนี้มีสิ่งอะไรลี้ลับที่คอยเตือนระวังภัยให้เรา มันเป็นเรื่องที่แปลก ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเสียงนั้นมาจากไหนได้ช่วยชีวิตผมได้ทันเวลางูตัวนั้นขดพันอยู่บนกลอนประตูไม้เมื่อถูกแสงไฟฉายที่ส่องออกไปงูก็ผงกหัวชูขึ้นส่ายไปมาแล้วค่อยๆคลายตัวที่ขดอยู่ เลื้อยหายไปในก่อหญ้านึกว่างูก็กลัวคน ถ้าไม่เหยียบหรือจับต้องตัวมันงูก็ไม่ทำอันตรายเรา ทำให้ผมนึกถึงก่อนหน้าประมาณหนึ่งปีมาแล้วผมได้เดินทางขึ้นมาจังหวัดทางภาคเหนือเพื่อเยี่ยมคุณแม่เป็นครั้งแรกเที่ยวตามถนนทุกแห่งเพราะใหม่ต่อสถานที่ ผมพักอยู่กับคุณแม่ที่บ้านพักประมาณเจ็ดวัน ก่อนจะกลับต่างจังหวัดที่ผมอยู่ ผมเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ในเมืองภาคเหนือนั้นทุกถนนสุดบ้านเหนือบ้านใต้ตลอดถนนริมแม่น้ำปิงเป็นทิวทัศน์ที่สวยงาม ทั้งนี้ได้อาศัยจักรยานของภารโรงประจำโรงเรียนประจำจังหวัดนั้นที่ได้กรุณาให้ผมยืมผมจึงได้ออกไปทางห่างจากตัวจังหวัดเป็นถนนยังไม่เรียบร้อย มีทรายปนดินในสมัยนั้นการถีบจักรยานก็หนักแรงไม่ค่อยจะวิ่งเท่าไหร่นักแต่ทิวทัศน์ตามธรรมชาติที่สวยงามมาก ถนนควบคู่ไปกับริมน้ำปิง ทำให้เพลิดเพลินผมต้องใช้กำลังถีบมากขึ้นเมื่อมาถึงตำบลไม้งามเป็นหมู่บ้านแต่ก็มีร้านค้ามีโรงหนัง และมีโรงงานทำครั่งผมยังไม่เคยรู้เห็นที่แปลกๆและสนใจ ผมต้องถีบจักรยานตามทางที่กันดารซ้ำถนนก็เป็นทรายปนดิน ทำให้เกิดกระหายน้ำ เพราะระยะทางจากในเมืองมาถึงตำบลไม้งามนี้ก็ยาวพอควรประมาณเจ็ดกิโลเมตรจึงเลี้ยวรถเข้าหยุดพักที่หน้าโรงหนัง รู้สึกว่าจะฉายหนังชั่วครั้งชั่วคราว ผมสั่งน้ำหวานใส่น้ำแข็งมาดื่มหนึ่งแก้ว กำลังนั่งดื่มด้วยความกระหาย มองไปเห็นคนจับกลุ่มกันอยู่ข้างถนนก็นึกว่าคงมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นแต่คงไม่ใช่คนถูกรถชน เพราะรู้สึกว่าไม่มีรถผ่านไปเลย แรกๆผมก็ไม่ได้ค่อยสนใจ แต่เมื่อดื่มน้ำหวานเข้าไปครึ่งแก้วแล้ว รู้สึกแก้กระหายแล้วก็สบายใจขึ้นหายเหนื่อย เมื่อได้นั่งพักก็ถามเจ้าของร้านเครื่องดื่มว่า คนเขามุงดูอะไรกันนะครับหญิงเจ้าของร้านได้บอกว่าเด็กถูกงูกัดนะคะผมรู้สึกสะดุ้งใจนึกเป็นทุกข์ จึงถามว่าทำไมไม่รีบพาไปส่งโรงพยาบาลด่วนๆล่ะประเดี๋ยวก็แก้ไม่ทันก็จะตายเสียหญิงเจ้าของร้านบอกว่า เขาให้คนรีบไปตามพ่อแม่แล้วล่ะแต่ยังไม่เห็นมา ผมชักไม่สบายใจเกิดเป็นห่วงเด็กมัวแต่คอยพ่อแม่เมื่อไรจะมาก็ไม่รู้กลัวว่าจะไม่ทันถึงโรงพยาบาลล่าช้าไปหมอก็ช่วยไม่ทัน นอนใจไม่ได้เกิดทำให้ผมคิดถึงอกเขาอกเรา เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันซ้ำเป็นเด็กตาดำๆจะปล่อยให้ตามบุญตามกรรมกว่าพ่อแม่จะมาถึงเด็กคงตายเสียแล้ว คิดแล้วผมก็เกิดความสงสารเด็กขึ้นมารีบจ่ายค่าเครื่องดื่มแล้วนึกในใจว่าเราควรจะช่วยเด็กให้พ้นจากอันตราย นึกดังนั้นแล้วผมรีบออกจากร้านเครื่องดื่มตรงก็ไปที่หมู่ชนรีบแหวกคนที่มุงดูเข้าไป เห็นเด็กนอนบิดตัวไปมาหน้าบูดเบี้ยวกลางพื้นดินเหงื่อชุ่มตัวร้องว่าปวดปวดเหลือเกิน ผมไม่รอช้ารีบประคองเด็กให้ลุกขึ้นนั่งแล้วให้เหยียดเท้าให้ตรงพิจารณาดูถามว่าถูกกัดตรงไหนเด็กชี้ไปทางที่นิ้วเท้าเมื่อผมพิจารณาแล้วก็เห็นมีรอยเขี้ยวคนที่มุงดูคนหนึ่งบอกว่างูกระปะกัดเพราะตำบลนี้มีงูกระปะชุกชุม ผมก็รีบจัดการปฐมพยาบาลที่เคยศึกษาวิชาลูกเสือจากโรงเรียน นำออกมาใช้เวลาคับขันโดยถอดเข็มขัดของเด็กรัดโคนขาจนแน่น และพยายามรีดปากแผลให้เลือดมันออกผมบอกว่าหนูทนเจ็บหน่อยนะทนเจ็บจะได้หาย ผมนึกว่าทางที่ดีสุดรีบส่งโรงพยาบาลด่วนแล้วแถวนั้นมองดูแล้วไม่มีพาหนะอะไรที่จะพาเด็กไปส่งถึงโรงพยาบาลได้เร็วได้ผมร้อนใจมากมีความสงสารเอ็นดูเด็กเป็นทุนเกิดห่วงกังวลว่าจะนำส่งโรงพยาบาลไม่ทันคิดว่าไม่มีทางอื่นจะดีกว่าต้องนำเด็กขึ้นจักรยานไปกับผม ต้องรีบไปให้ถึงโรงพยาบาลที่เร็วที่สุดเพราะไม่มีทางใดจะเร็วและดีกว่านี้ผมไม่สนใจว่าพ่อแม่เขาจะมาหรือไม่ผมรีบพยุงเด็กขึ้นนั่งคร่อมข้างหน้ารถจักรยาน แต่ไม่ง่ายอย่างคิดลำบากไม่ใช่เล่นแต่ผมก็พยายามอย่างทุลักทุเล และมีคนในกลุ่มนั้นใจดีช่วยพยุง และบางคนก็แก้ผ้าขาวม้าช่วยกันจากเอวและก็ให้ผมผูกกันเด็กไม่ให้ตกจากรถจักรยานผมจึงผูกรัดเด็กไว้กับตัวถังรถกันตกหลายรอบ ชาวบ้านต่างก็พากันช่วยแล้วผมก็ปลอบใจเด็กว่าจะนำไปรักษาที่โรงพยาบาล ให้เด็กพยายามแข็งใจประเดี๋ยวก็ถึงผมพยายามให้กำลังใจเด็กตลอดเวลา วันนั้นนับว่าเป็นบุญกุศลของผมและเด็กไม่รู้ว่าผมเอากำลังที่ไหนมาถีบจักรยาน เร่งเวลากลับเข้าเมืองนำเด็กไปส่งถึงโรงพยาบาลได้เร็วอย่างน่าแปลกใจถ้าเวลาปกติผมคงเหนื่อยแทบขาดใจ ทั้งที่ถนนไม่ดีเป็นทรายปนดินหนักแรงกว่าถนนธรรมดาสองเท่ากลัวยางจะแตกแต่ก็มาได้อย่างปลอดภัย เมื่อมาถึงโรงพยาบาลผมก็รีบแก้ผ้าขาวม้าที่ผูกเด็กไว้ รีบอุ้มแทบจะวิ่งตรงเข้าไปหาแพทย์เวรคิดว่าหมอเท่านั้นที่จะช่วยได้เวลานั้นเห็นหมอเป็นผู้วิเศษหรือเทวดาผมรีบบอกหมอว่าเด็กถูกงูกระปะกัดพูดไม่กี่คำหมอก็รีบมาตรวจดูแผล ที่ถูกงูกัดแล้วรีบจับยามาฉีดทันทีไม่รอให้เสียเวลา เมื่อหมอฉีดยาแล้วผมก็ถามหมอว่าผมมาทันเวลาไหมครับหมอเด็กจะหายไหม หมอบอกว่าเห็นจะไม่เป็นอะไรมากนัก แต่หากมาช้ากว่านี้สักห้านาทีผมก็ไม่รับรองนะผมได้ยินหมอพูดเช่นนั้นก็โล่งอกสบายใจขึ้นเพราะผมกลัวจะมาไม่ทัน ผมเป็นห่วงเด็กวิตกกังวลตลอดทางว่าจะไม่ทันเวลา เมื่อหมอบอกเช่นนั้นผมก็ดีอกดีใจที่ได้ช่วยชีวิตเด็กไว้ หมอถามถึงชื่อเด็กอายุของเด็กตำบลที่อยู่ชื่อพ่อแม่ผมก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมไม่เคยรู้จักเด็กคนนี้มาก่อนเห็นถูกงูกัดนอนอยู่ข้างถนนพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ผมสงสารรีบนำส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าดีแล้วเป็นบุญของเด็กที่พบผู้มีมนุษยธรรมอย่างคุณ ผมเองก็รอดูอาการของเด็กหลังจากฉีดยาแล้วเพราะยังลุกไม่ไหวต้องคอยให้ยาดมไว้ ผมเห็นอาการของเด็กก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นประมาณชั่วโมงกว่าก็ยังไม่เห็นญาติพี่น้องพ่อแม่ของเด็กติดตามมา ผมก็เลยบอกกับหมอว่าเมื่อเด็กปลอดภัยแล้วผมก็จะกลับ กำลังจะลาหมอกลับก็พอดีที่พ่อแม่ของเด็กนั้นมาถึงโรงพยาบาล และแสดงความขอบอกขอบใจผมที่ได้ช่วยให้ลูกชายของแกนั้นพ้นอันตรายมาได้ ทั้งเด็กพอเห็นหน้าพ่อแม่ก็มีกำลังใจขึ้นพูดได้แต่ยังไม่มีกำลังลุกขึ้นยืนแต่ก็พยายามยกมือไหว้และกล่าวขอบคุณตัวผม เมื่อผมได้บอกลาและออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านพักด้วยความภาคภูมิใจว่า ผมได้ทำหน้าที่พลเมืองดีและสร้างกุศลกรรมทำให้ผมเกิดความสุขขึ้นทางใจนึกชื่นใจในตัวเองที่สร้างกรรมดี เป็นความรู้สึกที่หายาก แม้จะมีทรัพย์สินเงินทองก็ซื้อไม่ได้ นี่แหละครับเหตุการณ์ที่ผมได้ผจญมาในครั้งนั้นจะไม่มีวันลืมเลยในชีวิตแม้ผมจะไม่แน่ใจ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าผู้สร้างกรรมดีเมื่อถึงคราวอับจนแล้วย่อมจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อภินิหารเกิดขึ้น คอยปัดเป่าช่วยเหลือตอบแทนไม่ให้เป็นอันตรายอย่างไม่นึกไม่ฝันได้อย่างในเรื่องซึ่งชีวิตผมได้ประสบมาด้วยตัวตนเองผมได้ช่วยเหลือเด็กที่ผมเอ็นดูสงสารให้พ้นจากการตายเพราะถูกงูกัด และผมก็ได้รอดพ้นจากงูกัดด้วยเสียงเตือนอันลึกลับเป็นอภินิหารเรื่องหนึ่ง ข้าพเจ้าได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วก็อยากจะพูดว่านี่เป็นเรื่องหนึ่งของผู้ประกอบกรรมดีที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ ก็ขอขอบพระคุณเจ้าของเรื่องในการที่ได้กรุณาบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลังต่อไป อภินิหารมีจริงหรือไม่จึงไม่มีข้อสงสัยในความรู้สึกของข้าพเจ้าเลย ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ